วันนี้ทุกคนพวกเราจะมาเปิดร้านซูชิกันนะแม็กเวลโอ้โหนายขยันมากเลยนะตอนนี้นายทำอะไรอยู่งั้นเหรอ
กำลังปาดแตงเลยไม่เห็นหรือไงเนี่ยฮะตอนนี้ร้านของเราขาดอุปกรณ์เยอะเลยเธอช่วยไปซื้อได้หรือเปล่า
อ๋อได้สิเดี๋ยวฉันจะไปซื้อของให้แล้วกันนะเอาเป็นว่านายก็อยู่ร้านรอแล้วก็ปาดแตงกวาซะทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่อาเนี่ยจะพาทุกคนไปทำซูชิเลยแล้วกันนะคะซึ่งดูเหมือนว่าในร้านแห่งนี้นะมีซูชิเยอะเลยแต่ว่าเราต้องมีข้าวแบบนี้กันก่อนนะ เคียวได้ยินมาว่ามีหลายสูตรเลยนี่นะใช่แล้วล่ะความลับที่ทำซูชิน่ะมีเยอะมากเลยอะโอ้ยเคียวว่านะใช้ข้าวด้วยใช่ไหมพี่ไอใช่แล้วล่ะจ้าเราจะเลือกเป็นข้าวตัวนี้นะทุกคนนี่เลยเวลากดมามันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าซูชิเนี่ยสามารถทำหน้าอะไรได้บ้างพอเราเอานี้ไปด้วยใช่ไหมเราก็จะเอาไข่ไปด้วยนะทุกคนเพราะว่าความลับเนี่ยมีไข่ด้วยส่วนข้าวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปประดับตกแต่งร้านดีกว่านะเอ๊ะได้ครบแล้วยังเอ่ยเจ้าเขียวยังเลยครับเอาอีกเอาอีกและแน่นอนนะคะว่าเราจะเดินตรงไปแล้วก็ไปเอาพวกหอยปูปลานี่ไงล่ะขอโทษนะคะขอซื้อพวกหอยปูปลาหน่อยค่ะ
ได้เลยจ้าเลือกได้เลยนะแต่ว่าสิ่งที่สามารถทำซูชิได้ก็คือปลาแซลมอนตัวใหญ่เลยนะและปลาตัวเล็กสีฟ้าเนี่ยก็เป็นปลาซาดีนนะสามารถทำซูชิได้เหมือนกันซึ่งแน่นอนว่ามันจะได้แต่ละหน้าไม่เหมือนกันนะจ๊ะเอาล่ะและอีกอันนึงก็คือกุ้งนะซูชิกุ้งขอบคุณนะคะดูเหมือนว่าเราจะได้คบกันแล้วนะไปกันเถอะกลับบ้านไปหาแม็กเวลกันตอนนี้อะแม็กเวลเปิดร้านคนเดียวเหนื่อยชะมัดเลยอะ
<laughs> บ่นอะไรเนี่ยแม็กเวลฉันกลับมาแล้ว
โอ้กว่าจะมาได้นะฉันปาดแตงจนเหนื่อยแล้วนะดูสิลูกค้ามารอแล้ว
โอ้ยังไม่เปิดร้านลูกค้าก็มากันเยอะเลยอะแบบนี้เนี่ยเราต้องเรียกลูกค้าเข้ามาเยอะๆนะอันนี้ช่วยเก็บของหน่อยนะขอโทษนะคะฉันน่ะกำลังเปิดร้านค่ะทุกคนจะได้กินซูชิแล้วนะรอจะตายอยู่แล้วอะ
หิว
เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยเอ๊ะยายนี่เก็บของไม่เป็นที่เป็นทางเลยแฮะรีบเอาลูกค้าเหลือเกินนะเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนทุกคนนี่ทำแบบนี้เลยนะครับเอาล่ะส่วนโต๊ะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำซูชิเอาเป็นว่าผมเนี่ยจะเอาแป้งมาวางไว้แบบนี้เลยแล้วกันเพื่อที่จะทำสูตรให้ดูแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วแหละอายมาเร็ว
โอ้ฉันคุยกับลูกค้าอยู่ได้พร้อมกันหรือยังเอ่ยดูความลับแรกดีกว่านะคะทุกคนซูชิหน้าอะไรดีย่ะดูเหมือนว่าเรามีแตงกวาเราจะทำแตงกวาได้หรือเปล่าเอ๊ะทำไมไม่ได้นะหรือว่ามันจะใช้เป็นข้าวตัวนี้กันงั้นเดี๋ยวเราลองเอาแตงกวามาวางก็ไม่ได้อยู่ดีย่ะงั้นแสดงว่าความลับนี้ขอผ่านไปก่อนนะคะมันไม่ได้อะเอาเป็นว่ามาถึงความลับจริงๆแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่อาจจะใช้เป็นปลาแซลมอนนะคะแล้วก็ใส่ข้าวอันนี้เข้าไปมันก็จะได้เป็นซูชิเนื้อแซลมอนแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเราเนี่ยมากดข้าวก่อนนะแล้วก็จะเอาเป็นไข่แล้วทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยต้องทำให้ไข่มันแตกก่อนนะไม่งั้นมันเจอความลับไม่ออกนี่เลยค่ะอ้าวซูชิหน้าไข่น่ากินชะมัดเลยอ่ะทุกคนมาดูความลับต่อไปดีกว่าค่ะปลาซาดีนปลาตัวนี้นะคะเป็นตัวสีฟ้าๆพี่ไอก็จะเอาข้าวแล้วก็ปลามาผสมกันเลยเราก็จะได้เป็นซูชิเนื้อปลาโห น่ากินมากเลยนะคะทุกคนดูสิได้ตั้ง4อันเลยอะต่อไปเราจะทำซูชิหน้ากุ้งกันดีกว่าทุกคนแล้วก็จะเอากุ้งดิบๆมาเลยนะและหลังจากนั้นเราก็จะเอามาผสมกับข้าวหน้าซูชิแบบนี้เลยนะคะเราก็จะได้เป็นซูชิหน้าเนื้อกุ้งนะคะโอ้โหมีกุ้งเนี่ยเนื้อแน่นๆเนี่ยประดับตกแต่งอยู่เดี๋ยวพี่ไอขอทำเพิ่มเป็น2ชิ้นเลยแล้วกันนะคะทุกคนเนี่ยสามารถรีร้านได้นะแล้วเราก็จะได้ข้าวเพิ่มอีกด้วย
โอ้แค่นี้ร้านของเราก็เปิดได้แล้วใช่ไหมอาอายมีวาซาบิป่ะแบบนี้เนี่ยเปิดร้านครั้งแรกต้องให้กินฟรีนะดังนั้นแล้วอ่ะทุกคนใครที่มาเป็น2คนแรกอ่ะมาแข่งขันกินฟรีได้นะ
แบบนี้พวกเราก็สามารถเป็นคนแรกได้นี่นะพวกเราขอต่อไปกินนะเย้เย้นั่นสิพวกเราจะได้กินฟรีด้วย
แต่ว่าต้องแข่งขันกันสิ
นั่นนะสิใครดวงดีไม่โดนซูชิพิษเนี่ยก็ชนะไปเลยกินฟรีขอดูตัวอย่างการเล่นได้หรือเปล่าคะแน่นอนพวกเราจะมาท้าทายการกินซูชิพิษกันอันยองอาเซโย
โอ้โหทุกคนคะทุกคนเนี่ยเคยเล่นแบบนี้กันหรือเปล่าถ้าเคยเล่นแล้วเราก็กดไลค์แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะมาดูกันว่าพี่อายเนี่ยจะอยู่รอดถึงกี่คนว่าไปนะคะทุกคนพี่อายเนี่ยเป็นคนที่ดวงดีมากๆมาประลองการแข่งขันกันดีกว่าแต่ตอนนี้พี่อายขอเลือกบุคคลที่จะมาทำการท้าทายก่อนแล้วกันนะเอาละไหนมาดูซิคู่แข่งของเราจะมีหน้าตาเป็นยังไงอุ๊ยอันยองอาเซโยนะคะซึ่งซูชิเนี่ยต้นกำเนิดของมันอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมเอ้าแล้วทำไมพี่อายพูดภาษาเกาหลีล่ะโอ๊ยไม่รู้แล้ว <laughs> ทุกคนมาเริ่มกันดีกว่านะคะและดูเหมือนว่าพี่ไอขอเลือก13แล้วกันทุกคนเพราะว่าพี่ไอเชื่อว่าเลข13คือเลขไม่มงคลนะคะเป็นเลขผีถ้าทุกคนอ่านดีๆอะทุกคนจะเจอคำว่าผีเลยนะว่าแต่ในห้องใครเลขที่13หรือเปล่าคะถ้าลองกลับหัวกันแบบนี้เนี่ยมันก็จะอ่านว่าผีนะเอ้ยเอาละเอาละกลับเข้าสู่การแข่งขันได้เลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ไอเนี่ยจะขอเลือกเป็นเบอร์15ดีกว่านะเดี๋ยวจะเอาแถว13น่ะและแน่นอนพี่ไอก็รอดนะทุกคนเอาละการแข่งขันนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นดูเหมือนทุกอย่างเนี่ยมันจะง่ายไปหมดเลยนะคะโอ้หล่อนก็รอดหรอต่อไปพี่ไอขอเลือกเบอร์9นะคะเลขโชคดีนั่นไงบอกแล้ว
วันนี้ฉันมากับดวงนะจ๊ะโอ้ยอันนี้ก็อร่อยดีนะเนี่ย
ไม่ได้การแล้วทุกคนเราต้องสู้ให้มากที่สุดนะพี่ไอขอเลือกเบอร์14รอดไหมรอดนะจ๊ะหล่อนคิดว่าหล่อนเป็นใครหล่อนมาท้าทายฉันเหรอนี่ฉันก็กินง่ำๆเห็นไหมฉันรอดเฮ้ยใครจะเป็นดวงดีขนาดนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าขอเลือกอันนี้แล้วกันนะปลอดภัยไหม
โอ้โชคดีเลยเหรอเนี่ย
ก็บอกแล้วพี่ไอมากับดวงทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยกำลังตึงเครียดอยู่เราจะแพ้ไม่ได้พี่ไอขอเลือกเป็น12เลยแล้วกันนะคะอุ๊ยดูเหมือน13อยู่ไกลมากอะนางต้องสงสัยแน่เลยว่าพี่ไอเนี่ยทำไมไม่กิน13ตายแล้วว้าย
ฮะฉันไม่โง่เชื่อเธอหรอกย่า
งั้นพี่ไอขอกินเบอร์18แล้วกันนะคะนี่เลยค่ะโอ้ยเป็นไงเนาะ
ก็ได้แค่โชคดีนั่นแหละนี่นะสวบสวบสวบโอ๊ยอร่อย
อุ้ยกดดันเวอร์ขอเอาเบอร์6แล้วกันเด้อเอ้ยลองกินดูก่อนง้ำรอดปะรอดจ้า
โอ้ยตายแล้วฉันว่านะฉันก็มากับดวงอยู่นะนี่แน่กินเบอร์นี้หน่อยแล้วกันนะ
เฮ้ยนางรู้แน่ๆเลยอะว่าพี่ไอเลือกเบอร์13น่ะเพราะตอนนั้นอะพี่ไอเลือกกินเบอร์14 15กินเบอร์19แล้วกันนะรอดว่ะเฮ้ยทุกคนนางเก่งมากเลยอะอุ้ยนางไม่ตุยเฮ้ยตายแล้วฉันงั้นก็สวยแล้วมันจะเอาอะไรบ้างไว้ตรงไหนวะเนี่ยคือตอนนี้พี่ไอก็เริ่มลนแล้วงั้นเอาเป็นเบอร์10แล้วกันเอา ตายค่ะทุกคนโอ้ยไม่เป็นไรค่ะพี่ไออาจจะไม่มีดวงจากตรงนี้ก็ได้แต่ว่าพี่ไอเชื่อว่าเราจะต้องมีวันชนะสักคนหนึ่งเดี๋ยวพี่ไอขอเลือกเป็นคนนี้ดีกว่านะนี่เจเจ 안녕하세요ขอเล่นด้วยหน่อยนะเฮ้ยดูเหมือนว่าตอนนี้จะดูดีขึ้นนะเอาละได้เวลาเลือกซูชิพิษแล้วนี่เลือกเบอร์1ไปเลยนะคะอยู่ใกล้หล่อนไปเลยนี่ชีงงไหนชีจะทำยังไงต่อมาค่ะมาดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยหรือว่าชีคนนี้จะชนะเอาละดูเหมือนว่าเขาจะให้พี่ไอเลือกก่อนใช่ไหมพี่ไอขอเลือกเป็นเบอร์5เลยด้วยกันนะจ๊ะนี่เลยโอ้ยงั้นฉันขอเลือกเป็นเบอร์18แล้วกันนะจ๊ะงั้มอร่อยจังเลย안녕하세요เฮ้ยรอดว่าหรือว่าเขาจะรู้ตัวหรือเปล่านะว่าเราเนี่ยเลือกเบอร์1ดูเหมือนว่าพี่ไอเนี่ยทำให้เขาสงสัยง่ายเกินไปทุกคนก็เลยคิดว่าน่าจะรู้ตัวแล้วแหละฉันรู้ตั้งนานแล้วย่าทำไงดีทุกคนงั้นก็เลือกไปก่อนเลยแล้วกันนะคะพี่ไอขอให้ตัวเองปลอดภัยไว้ก่อนโอเคยังได้อยู่นะเอาเป็นว่าเราเนี่ยมารอลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะมีดวงชนะคนนี้หรือเปล่ามาเลยต่อไปพี่ไอขอเลือกเบอร์20แล้วกันนะคะอร่อยจังเลยพูดมาแล้วก็หิวข้าวเลยทุกคนอยากกินซูชิจริงๆน่ะเดี๋ยวนะฉันขอคิดก่อนว่าฉันจะกินเบอร์ไหนต่อเบอร์นี้ละกันเฮ้ยรอดด้วยอะเฮ้ยเอาเป็นว่าพี่ไอขอเลือกเบอร์3แล้วกันนะคะมาต่อสู้กันว่าจะมีดวง <laughs> ดวงเป็นพิษนะคะทุกคนจบกันค่ะทุกคนคะพี่ไอขอโอกาสอีกได้ไหมคะจนกว่าจะชนะนะคะโอ้ตอนนี้คือไม่มีทางชนะเลยเราจะเลือกเป็นฝั่งนี้แล้วกันนะคะทุกคนนี่คนนี้สาวสวยด้วยอะ
ไงจ๊ะ안녕하세요นะเฮ้ย
โหมีข้าวด้วยแล้วก็มีเนื้อซูชิด้วยเลิศมากเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่ามันจะต่างกันตรงไหนนะคะมาเริ่มกันดีกว่าตอนนี้พี่ไอรู้แล้วว่าวิธีเล่นเนี่ยมันเล่นยังไง
เฮ้ย
ขึ้นทั้งสองคนเลือกซูชิอันเดียวกันเฮ้ยเนื้อคู่ปะเนี่ย
บ้าเหรอยอมให้ฉันทุกครั้งหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้นะจ๊ะนี่มันเป็นเกมนะจ๊ะเอาล่ะพี่ไอเนี่ยขอเลือกเป็นข้าวเลยแล้วกันนะคะเป็นเบอร์7
ฉันทานแล้วนะงำงำงำอร่อยจัง
เฮ้ยปลอดภัยนะจ๊ะงั้นพี่ไอเนี่ยขอเลือกเป็นเบอร์นี้เลยแล้วกันเป็นไงบ้างผ่านไหม
โหรอดเลยเหรอเนี่ยงั้นก็เดี๋ยวขอเลือกบ้างนะเอาอันไหนดีเนี่ยอันนี้แล้วกัน
แกดูแบบว่าสวยมากเลยพี่ไอเนี่ยขอเลือกเป็นกินซูชิแล้วกันนะคะเพราะว่าเราเนี่ยไปวางพิษไว้ที่ข้าวไงก็เลยไม่กล้ากินแล้วตอนนี้เหมือนเธอคนนี้เนี่ยกินแค่ที่มีข้าวนะคะอยู่ในถ้วยเพราะฉะนั้นไอคิดว่าเธอคนนี้เนี่ยน่าจะเลือกเป็นซูชิแน่ๆเลยที่เป็นพิษอะรอดด้วยเห็นไหมทุกคนแล้วตอนนี้เฮ้ยมันกระโดดได้ด้วยเหรอโคตรจะเจ๋งอะแบบนี้อะทุกคน
อะไรเนี่ยตายหรือเปล่าโอ้ยังไม่ตายนะฉันโชคดีด้วยแหละ
เฮ้ยตอนนี้ของเริ่มเหลือน้อยลงแล้วนะรอดค่ะรอด
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอะปลดล็อกคิวก่อนนะฉันขอเลือกเป็นข้าวนี้แล้วกันเป็นไงบ้างอะโอ้ยรอด
สวยแล้วไงล่ะไหนบอกว่าจะเป็นคนที่โชคดีให้น้องๆดูยังไงล่ะอ้าวเฮ้ยโชคดีอยู่
แต่ตายแล้วถึงฉันแล้วเหรอเนี่ยฉันจะเลือกอะไรดีอะเอาเป็นว่ากินนี้แล้วกัน
เฮ้ยดูเหมือนหล่อนเนี่ยกินแต่ข้าวนะทุกคนเอาเป็นว่าเราก็ยังมีโอกาสที่จะชนะพี่ไอก็กินซูชิที่มันราดเนื้อแล้วกันนะฮะ
อุ้ยโชคดีด้วยเหรอเนี่ย
กินสักทีดิโว้ยอยากให้กินเบอร์7เนี่ยกินสิ
ไม่หรอกเราจะกินสลับกัน
เฮ้ยแล้วตอนนี้อ่ะของเหลือน้อยแล้วด้วยทุกคนแล้วพอตอนกินไปเนี่ยอยู่ดีๆมันก็มีแบบไฟกระพริบขึ้นมาแบบนี้โอ้โหเป็นการกินที่รู้สึกมีความสุขมาก
อ่ะฉันจะกินแล้วนะอ้ำงำงำ
ๆพี่อาต้องชนะพี่อาต้องชนะให้ได้รอบนี้ชนะแน่นอนทุกคน
อ้าว
และอย่างที่เห็นนะคะ
เป็นพิษอ่ะโอ้ย
เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนมาเล่น map ซูชิพิษดีกว่า อาจจะเป็น map ที่มันมีความคล้ายกันนะคะ แต่ว่าพี่ไออาจจะมีดวงที่นี่ก็ได้นะ ตอนนี้คือขอเลือกโต๊ะก่อน เฮ้ย map นี้เนี่ยมีโต๊ะให้นั่งนะคะ เราไม่ต้องนั่งพื้นเหมือน map เมื่อกี้ เฮ้อโมโห นี่ชวนสาวคนนี้เล่นดีกว่า นี่หนูน้อยมาเล่นด้วยกันไหม
ไม่อยากเกลียด
เอามันมีที่ว่างอยู่ที่เดียวมาเล่นด้วยกันก่อนสาวเฮ้ยนั่นไงทำเป็นเล่นตัวเอาล่ะทุกคนตอนนี้พี่ไอก็ได้คู่แข่งแล้วนะคะ เธอมีชื่อว่าบัตเตอร์ฟลายใช่ปะอุ้ยบัตเตอร์ฟลายมันรายงานตัว เราจะมาแข่งกันรอบสุดท้าย และรอบนี้ถ้าพี่ไอไม่ชนะเนี่ย ก็อาจจะเป็นบุคคลที่ไม่มีดวงมากที่สุดแล้วมั้งทุกคน เอาเป็นว่านะลองย้าย map ดูก่อนแล้วกันเนาะ และตอนนี้เขาก็ให้พี่ไอเลือกนะคะ พี่ไอก็จะเลือกเป็นเบอร์ 24 และแน่นอนว่าพี่ไอเชื่อว่า map นี้น่ะอาจจะมีดวงกับมันก็ได้นะทุกคน โอ้ยเอ็นดูตัวเองจังเลยอะขอให้ชนะทีเถอะ
เริ่มเกมกันเถอะนะ
เฮ้ย อันนี้สีสวยดีนะพี่ไอชอบสีแดงอะทุกคน เอาเป็นว่าเอาเนี่ยให้พี่ไอเลือกก่อน งั้นพี่ไอขอเลือกเป็นเบอร์ 9 ไปเลยแล้วกันนะคะ รอดปะเป็นไงบ้างเออตรงแบบนี้มันไม่ขึ้นบอกอะเอ้ยบอกอยู่ safe นะคะ ทุกคนปลอดภัย
ตาฉันแล้วเหรอเอ้ย มาได้เลย
เฮ้ยดูเหมือนเธอน่ะจะเลือกเป็นฝ่ายตรงข้ามกับพี่ไอนะคะ แหมกลัวละสิซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะทำตามพี่นะคะ แหมเลือกเบอร์ 12เงินหรองั้นพี่ไอขอเลือก 13 แล้วกันนะ เป็นไงบ้าง รอดปะ1 2 3 safe ค่ะทุกคนอุ้ยหรือว่าเราจะมีแววชนะแล้วทุกคน
ไม่มีทางหรอกขอเลือกบ้างเถอะนะฉันขอเลือกเป็นเบอร์ 3 แล้วกันนะ1 2 3 safe ค่ะ
เฮ้ยน้องเขาเล่นเกมเก่งเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าเขามาเล่นบ่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจอะถึงเวลาต้องเลือกแล้วพี่อายเนี่ยขอเลือกที่แบบว่าใกล้ตัวเองไว้ดีกว่านะคะ เพราะว่าน้องเขายังเลือกใกล้ตัวเองเลยอยากขอเลือกเป็นเบอร์ 17 แล้วกันนะคะ มาดูกันว่าปลอดภัยกันหรือเปล่า1 2 3 safe ค่ะทุกคนเฮ้ยเอาล่ะคราวนี้เนี่ยพี่อายคิดว่าเขาต้องคิดว่าเลข 24 ของพี่อายที่เลือกไปอะไม่ได้สำคัญอะไร คราวนี้แหละน้องจะต้องเลือกแน่ๆเลยอะอันนั่นไงทุกคนเฮ้ยชนะแล้วอะและหลังจากที่เราเนี่ยเป็นคนอับโชคมาตั้งนานที่ไหนได้การเปลี่ยน map เนี่ยก็ทำให้เราเปลี่ยนดวงไปด้วยเย้ชนะแล้วทุกคน วันนี้พี่อายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายเย้เอา
Candy Pinky.